ทนความเหงาไม่ได้นะคะ ไม่อยากโสดเนี่ย เราจะทำยังไงกันดี เราจะคิดยังไงกันดีนะคะ เป็นคำถามที่หลากหลายคนนะคะสำหรับสาวโสดเนี่ยจะถามกันมาเยอะมากว่าจะทำยังไงดีหนูเหงาหนูนู้นหนูนี้หนูนั้นนะคะ ไม่อยากโสดแล้วให้ทำยังไงนะคะสำหรับในมุมมองความคิดเก๋นะคะเอาจริงๆอ่ะตัวเก๋เก๋ก็เป็นคนขี้เหงาอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำยังไงอันดับแรกนะคะเก๋ไม่อยากให้เราไปวิ่งตามหาใครก็ได้มาเป็นแฟน มันจะกลายเป็นว่าเราจะไปคว้าอะไรก็ไม่รู้มาเป็นแฟน แล้วก็จะทำให้เราเจ็บ ให้เราปวด ให้เราร้องไห้อีกนะคะ อยู่คนเดียวแบบเหงาๆเป็นวันๆนะคะ ดีกว่าอยู่กันเป็นคู่นะคะ แต่ว่าเราเหงาเหมือนกับ เราอยู่ในทะเลทรายที่เราไม่รู้จะมีทางลอดออกไปที่ไหนนะคะ เก๋ว่าเรามีความคิดอย่างนี้ดีกว่านะคะ จนกว่าเราเจอคนที่ใช่ แต่ถ้าเราไม่ไหวละจริงๆนะคะ เราก็หาเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ โทรหาเพื่อนเอาเลย มีใครว่างไหมอยู่กับเพื่อนเยอะๆเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติถ้าอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนทุกคนโทรไปแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่มีใครว่างเลย ทุกคนมีคู่ของตัวเองหรือไม่มีใครว่างทำงานติดนู้นติดนี้ติดนั้นนะคะ เราเปิดโลกตัวเองใหม่เลยค่ะ ไปหากิจกรรมอะไรทำใหม่ๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอสังคมใหม่ แล้วได้มีโอกาสที่มีเพื่อนมากขึ้น ได้เจอเพื่อนมากขึ้นนะคะ แล้วได้เพิ่มความตื่นเต้น แล้วก็เพิ่มความรู้สึกแบบ เหมือนมีชีวิตชีวาให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนเห็นตอนนี้ฮิตว่ายน้ำไปเรียนว่ายน้ำนะคะ ไป take คอร์สเรียนนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนมากขึ้น แน่นอนค่ะ ความเหงาเราก็จะทำให้เราเหงาได้น้อยลงนะคะ แต่พอหมดพวกนี้ไปแล้วไม่รู้จะทำไงอีกนะคะ เราลอง list ซิว่าสิ่งที่เราอยากจะทำในชีวิตเนี่ยสัก 20 อย่างขึ้นมา เรามีสิ่งไหนที่เรายังไม่เคยได้ทำบ้าง ลองออกไปทำคนเดียวบ้างนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้แฟนจากกิจกรรมเหล่านั้นก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเชื่อเถอะค่ะว่าคนโสดนะคะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะ ยังมีคนโสดที่อยู่เป็นเพื่อนของคุณเนี่ยอีกเยอะแยะมากมาย ลองออกจาก safe zone ตัวเอง แล้วออกไปตามล่าหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ลองเปิดหูเปิดตา ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ ลองดูนะคะ รับรองว่าความเหงาเหล่านั้นนะคะ จะลดลงไปอีกเยอะเลยค่ะ สาวๆทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะเตือนนะคะ มันก็จะมีกลุ่มคนนะคะเอาจริงๆมันก็มีคนรู้จักเก๋เนี่ยแหละ บางคนที่เป็นสาวขี้เหงาจัดๆนะคะ เราก็ไปท่องเที่ยวผ่านเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีการวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าการที่เราเหงาแล้วเราไปเดทกับคนที่แบบ ในเว็บอะเอาจริงๆนะ ถ้าอยู่แค่ต้องการแค่ one night stand อะมันไปเพื่อแบบนั้นนะคะ อย่าไปผูกมัด แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะหาความรักจริงๆนะคะ จากในเว็บเหล่านี้นะคะ เตือนนะคะเก๋พูดเลย อย่าไปหาความรักอะไรจากในเว็บเหล่านี้เลยนะคะ เราดูไว้แค่เพื่อความสนุกก็แล้วกันนะคะ อย่าไปจริงจังหรืออะไรกับสิ่งนั้น แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนอ่อนไหวง่ายขี้เหงา แล้วเราคุยปุ๊บแล้วเราจะผูกพันผูกมัดอะไรกับคนง่าย ๆ ขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเข้ามาเลยค่ะกับเว็บพวกนี้นะคะ เอาจริงๆ เพราะจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะ ที่เตือนมันมีข่าวมันมีผลวิจัยจากเมืองนอกออกมาเลยนะคะ ว่าเว็บพวกนี้เนี่ยมันเป็นเว็บที่เหมือนคนเขาเหมือนหลอกกันอะเผลอๆแล้วอาจจะโดนหลอกด้วยซ้ำนะคะ มันจะมีบางคนที่โดนหลอกจากเว็บนี้เพื่อหลอกเอาเงินเราหรืออะไร ถามว่ามันมีคู่ที่ดีไหมมันก็อาจจะมีคู่ที่ดีๆนะคะ แต่เราจะไปชัวร์ได้ไงว่าเราจะเป็นหนึ่งในคู่ที่ดีตรงนั้นนะคะ สู้เราตัด choice ออกไปกับการที่เราไปเจอใครที่ไม่ดีออกไปเลยดีกว่านะคะ แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ คนดีๆก็จะเข้ามานะคะ เมื่อเรามีความสุขเองจริง ๆนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มีความสุขนะคะ เอาจริง ๆ เดี๋ยวเราไปคว้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ไปคว้าใครมาอีกก็ไม่รู้แล้วเราไม่มีความสุขนี้น่ากลัวนะ